จุงกา สวัสดีครับทุกคน อยู่กับลูกชาวนาเซาะกราวครับผม วันนี้นะครับ ขับรถไปมาไปมาพี่น้อง เลาะๆ นะครับ เลาะคลองครับ มาเจอทีมงานนะครับ เซาะกราว น้องเซาะน้ำขุ่น แบบเซียน เขาเซียนแหพี่น้องนี่ ตอนนี้គេហៅអុយលះលមុ ตอนนี้เขาขังด่างพี่น้องนะครับ เขาก็เรียกสาบานเยาะ เยาะ เยาะเนาะ ใส่เยาะ ใส่ไม้พี่น้องนี่ แล้วก็เขาก็จะเอาด่างขังพี่น้อง ขังด่างปุ๊บ แล้วก็จะฝั่งนู้นนะครับ ขัง เมื่อกี้ត្រីលូតหรอกมั้ย อู้ มีปลา เดี๋ยวปั๊บพี่น้องครับ ตอนนี้เขากำลังรื้อไม้ออกเนาะ แต่เองจะมือบรรยากาศไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมมัน អាគីខំรื้อ รื้อหมดเฮ้ย เว้ย មានតែព្រានเลย មិនធម្មតាទេនេះ พี่น้อง ปาด គាត់មកដាក់ นี่ นู่น น้องมือสลานู่ ได้หลุดตะพดแน่นู่ เฮาวิ่งไป <laughs> มีเตียบพี่น้อง โอ้ ยังไม่ได้หว่านเลยพี่น้อง ปลากระโดด กระโดดข้ามเป็นว่าเล่นเลยพี่น้องเอ้ย ปาด นู่ นี่ นู่ ยื้อ อุ้ย อุ้ย ชับไปเยอะ ชับไปเยอะ เริ่มเตรียมแล้วตู้ อู้ เอา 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 ไปดูช็อตนู้นครับ ตาหุเตรียมเฮ้ย แหแรกนะครับ แหแรก ราน้องบานត្រីមុនគេ นี่ครับ ก็เป็นไม้พี่น้อง เขาดะឈើจะเนาะ แล้วก็គេមកขังด่างพี่น้อง แล้วก็เนี่ยขังด่างเสร็จแล้วก็เอาไม้ออก ត្រីវានោះក្នុងនេះ น้องตัวน้าเนาะ แม่นน่ะ นี่พี่น้อง ตอนนี้เขาก็เริ่ม เนี่ย สนั่นแบบเจนะ ประมาณฮะ นี่ประมาณเซนนี่ 3 เซน รางโอ้ย ราง 6 ราง 4 แล้วราง 4 โอ้ พี่น้อง จราจ เต็มเต็มเลยพี่น้อง เอาตาหุจัดไปทางนู้น จอมฉีกพี่น้อง จอมฉีกเลย <laughs> กำลังจะนับจอมฉีก ปาด เอา เจือนเจิงเฮ้ย พี่น้อง มาลุ้นกันนะครับเนาะ ตาเชย คนตาหุมเจือนเลย ตาเชยจะน้ำต้องเจือน คนตาเชยเมียนพยุง จับเจือน จับเจือน นะครับ ตอนนี้มาลุ้นตาเชยครับ แกหว่านปลาบ่อนพี่น้อง ត្រីផាយ ปลาเขมรเอิ้นត្រីផាយนะครับ ปลาบ่อนพี่น้อง ตัวอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ยีคราดมันเคยคลูนะ ตัวอย่างใหญ่กี่ตาจอ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โอ้ ตันโยเชอเลิงมัน นู่ นะ โชว์ไตมือ ปืด สะได้วะ ត្រីกระเพียน ไปจะเบลกาสะได้หน่อยหนู พี่น้อง แกหว่านแห แกจับข้างกราวแหพี่น้อง โน่ ฮะ โอ้ ก็จับใจมงงี้เหรอวะ บ้าน่า โอ้ โดนแล้วครับ ปลากระเพียน อ๋อ ไปนู่นบานเจิงมาเจีย ปลาตะหุวางยา จะบ้าหมดข้างในบ่อตัวคุโน เออ បោះตะวันเอง บ่ <laughs> ฉลาดแล้ววะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตอนนี้แกเจินเจิงเรียบร้อยแล้วครับ ต้องเหยียบตีนครับ เหยียบตีนไง ถ้าจอด ตอนนี้หยุดงานก็เลยพากันมาหาปลาพี่น้อง นี่ครับ ไปเลย อุ้ย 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 โอ้ แต่ตะเพียน ปลาตะเพียนพี่น้อง อุ้ย ทางนู้นก็ดำแล้วพี่น้อง มุยเฮ้ย มุยเฮ้ย อุ้ย อุ้ย มันกินแดงไตรจ้ะ เอามาโชว์หน่อยสิ ตะเบ็ด นี่ อูจินนึบ ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง นี่ ว้าว ว้าว
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนพี่น้อง อุ้ย จินนึบ อันนี้ ដាក់លំចុះ
โอ้ ลำចុះ
หมดแล้ว หมดแล้ว นู่น นู่น รา นู่น รา โอ้ โอ้ ตะกี้มุยพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ ไหน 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 โอเค บันติดเลย นี่ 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 นี่
ธรรมดาบ้านอย่างกระมุน
นี่พี่น้อง โอเคครับทุกคน เนี่ยครับ มาชมบรรยากาศนะครับ หาอยู่หากินพี่น้อง นี่ครับ เซาะស្រែខ្មែរตะลุง បងប្អូន ស្រុកខ្មែរน้ำขุ่น บัดจุงกะ สวัสดีครับผม บ๊ายบายพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ បងប្អូនเอ้ย บ๊ายบายพี่น้อง